สวัสดีครับ วันนี้แบงค์มีคันนี้มาภูมิใจนำเสนอนะครับพี่ๆ คันนี้ งบดาวห้าหมื่นพอ ปี สองพันสิบสาม ตัว จี แอล แท้ แล้วก็รถใสๆบางๆเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมเลย นี่เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าก่อนดีกว่า นี่ยังไม่ล้างเลยนะพี่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะ เดิมทุกจุด น็อตไม่ขยับนะครับ ดูเม็ดอาร์คสวยมากนะครับ หน้าตานี่นางงามเลยนะครับ รถใสๆเลย ไม่มีรอยเลยนะครับ ภาษีปีหกเก้าแล้ว ล้อเดิมภายในเดิม เหมาะสำหรับใช้ในครอบครัว แล้วก็ไว้ใช้ทำงานนะครับ นี่เดิมๆเลย แอร์ได้แอร์ลาวด้วย แอร์ลาวนะครับ เบาะสามแถว ใสมากคันนี้หายากมากพี่ คันนี้ของหายากของจริงเลย ของหายากเลย คอนโซลผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า มีรอยขีดข่วนตรงนี้นิดเดียวเอง คอนโซลใหม่กิฟ ตัว จี แอล แท้ด้วยนะครับ ได้ตัว จี แอล แท้คันนี้นะครับ ไม่เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น โล แท้ด้วย หนึ่งแสนหกหมื่น โลแท้นะครับ ไมล์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดห้า นะครับ ตัว จี แอล แท้ ปี สองพันสิบสาม งบดาว ห้าหมื่น เครดิตดีนะครับ ดาว ห้าหมื่น แล้วก็อะไรนะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ งบดาว ห้าหมื่น ผ่อนจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นหนึ่ง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หกปี พี่ๆหาแบบนี้อยู่นะครับ รีบโทรมาหาแบงค์เลยนะครับ ผมให้อาทิตย์เดียวพอคันนี้ มีคนมารับไปดูแลแน่นอน สนใจก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า หก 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 สี่ สอง แบงค์รถตู้ วี พี ครับ